กราบสวัสดีไปยังทางการอีกนิดหนึ่งนะ หรือว่าวันนี้ครับอยู่กับนายหนังตะลุง Channel อีกเช่นเคยวันนี้ก็ EP พิเศษนิดหนึ่งครับของที่ผมสั่งมาแล้ว โอ้ ไอ้เจ้า พักน้ำจอโอ้โหโคตรใจมากเดี๋ยวผมเอาคัตเตอร์แป๊บหนึ่ง โอ้ครับ จำได้ไหมครับ EP ที่แล้วผมพูดถึง โม้ยนะ โอเค โอเค โอ้โหว่าจะมา ก็รออยู่เหมือนกันนะ แฮะ แมว ของดีๆหายากเหลือเกิน ว้าว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god คือว่าเฮ้ยเฮ้ย น่าจริงๆเหรอวะโอ้ โอ้โหย ไอ้ยา อยากเสื้อสีม่วงตามคำขอด้วยวะ รูปใหญ่จริงๆแล้วดูในกล้องมาอาจจะเป็นตัวเล็กๆก็พระอิศวร เองว้าวเฮ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยวะ เฮ้ยก็เหมือนเขาลงทุนจริงๆนะ ลงทุนจริงๆแล้วก็รูปที่สองครับจะเป็นรูปอะไรหรือเปล่าครับ รูปที่สองครับรู้สึกว่ามันจะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยว โอ้ เฮ้ย รูปที่สอง มาแล้ว จ้าโอ้ยลืม กูไม่สั่งแต่ว่าก็รู้นะโอ้ยรูปนี้แต่แล้วรูปอื่นค่อยไว้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แล้วกันนะ เฮ้ยแต่ ตามคำขอจริงๆกันด้วย เดี๋ยวก่อนนะทำไม เอามาสองตัวเลยแล้วกันนะเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะรูปแรกคือ ว้าวเอา ผิดแบรนด์จริงๆแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่นะแบรนด์นี้ อุ้ยโคตรบางเฮ้ยโคตรบางว่ะแล้วก็ รูปต่อไปนะ รูปนี้ผมโอ้โหสั่งมาแล้วจริงๆได้แล้วจริงๆดู ตับมังบูชาสังฆบูชา ที่สัตว์ที่แต่ละไหนข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้แต่บอล อุ้ยโคตรสวยนะมีความเป็นแบบว่า ว้าว เฮ้ยโคตรสวยนะ ตัมมาบูชาได้กับบูชา ที่สัตว์ที่ไหนที่อุ้ยโคตร ไอ้ยา แล้วก็เหลืออีกสักสองรูปนะผ่านไปแล้วสามรูปรูปนี้ครับผมรอคอยมานานอย่างเนิ่นนาน ว้าว ได้มีส่วนตัวสักที เดี๋ยวรูปการเองที่ผมบอกว่ากะว่าจะโม้อยากซื้ออยู่นะ ดูนะโคตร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  เดี๋ยว สามีโจได้ สามีโจได้ ว้าใช้ได้ว่ะเฮ้ยลุงโก้ทำให้เราแบบว่า แบรนด์ที่สั่งจริงๆด้วยแล้วก็คือสีตัวนี้ผมคาดหวัง โอ้แต่ว่ามันมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆกับช่าง ฤาษีนั่นเอง โอ้กว่าจะได้นะแต่ละแบรนด์ไอ้สัตว์ ทำไม ยา อุ้ยของแท้เลยนะมันเป็นแบบว่าหลานแบบจริงๆ แต่ว่าทำไมกูมีความรู้สึกว่าทำไมตัวนี้เล็กวะเล็กแบบแปลกๆว่ะ อันนี้แบรนด์ที่ผมสั่งไปนะแบรนด์ของหนังพร้อมน้อย นะแต่ว่าแบรนด์นี้มันเป็นจากแบรนด์พิเศษนิดนึงเฮ้ยดูแบบไกลๆ เฮ้ยโคตรเหมือนอยู่นะ ยังเหมือนอยู่นะใบพัดอะไร แล้วก็ผมจะเอามาตั้งตรงนี้แล้วกันนะ มีรูปอะไรบ้าง ว้าว ดู เดี๋ยวไอ้ต้นดูนะ ต้องดูไปด้วยกัน แล้วก็ดู โคตรสวยเลยไหมครับ ดู เฮ้ย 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 ได้จริงๆ ซะด้วย ว้าว โคตรแบบว่าขัดมือเลย โอเคครับ สวัสดี สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ ได้สักทีนะ